เห็นผลในทิฏฐธรรม ทำไมเห็นผลเพราะว่าเราไม่ได้ไปสร้างกรรมมันเลยเราอยู่กับลมจิตเราไม่ไปสร้างกรรมจิตเรามันไม่ได้เคลื่อนนะ มันเกิดดับเกิดดับนะ สมมติเรานึกถึงเรื่องอดีต อยู่ๆเราก็ไปนึกถึงเรื่องอนาคต มันดับจากอดีตนะแล้วมันก็ไปปิดจิตดวงใหม่ก็คิดอนาคต แต่มันคิดได้ทีละเรื่องมันไม่ได้คิดซ้อนกันนะ แต่มันจะคิดไม่หยุด
ใช่
แล้วเราบังคุมมันไม่ได้ด้วย นั่นแหละแล้วมันก็พาเราฟุ้งซ่านพาเราพูดจาเลอะเทอะ พาเราไปมีอารมณ์อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นไอ้ละไอ้จิตตรงนี้แหละมันไปจับพวกนี้ไง พอเราดึงจิตมาอยู่กับลมเราจะพูดน้อยลง พอจิตมาอยู่กับลมใช่ไหมเราเริ่มไม่พูดแล้วกรรมมันก็เริ่มหายไปตัวแล้ววาจาวจีสุจริตแล้วพอเราไม่พูดวจีเราก็ไม่คดไม่ทดไม่คดใช่ไหมเพราะเราไม่ได้ไปด่าใครไม่พูดจาส่อเสียดไม่พูดจาหยาบคายเพราะเราอยู่เฉยๆเห็นไหมเราไม่ได้ทำกรรมละ กรรมเกิดจากผัสสะ ตรงนี้ว่ากรรมเกิดจากไหนถ้าเรารู้จักกรรมว่าเกิดจากไหนนะใครไม่มีใครแก้กรรมให้เราได้นะ และไม่มีใครไปดลบันดาลกรรมให้เราด้วย กรรมเกิดจากผัสสะ ทั้งหก อายตนะสลายอายตนะกรรมเกิดจากการตาที่มองเห็น มือที่สัมผัส ใช่ไหม กรรมเนี่ยเกิดจากผัสสะสัมผัสด้วยตาสัมผัสทางหูสัมผัสทางลิ้นสัมผัสทางลมสัมผัสทางมือไอ้พวกเนี้ยทำให้เกิดกรรม ขโมยของ มือไปหยิบ ใจประทุษร้ายเขาจิตเป็นกรรมแล้ว อยากได้เพ่งเล็งของทรัพย์ของคนอื่น ใช่ไหมนินทาเขาไอ้พวกเนี้ยกรรมล้วนๆจิตมันพาไปจิตเรามันจะไหลลงต่ำมันจะพาเราลงต่ำนะเพราะฉะนั้นเราต้องไม่ตามมัน ดึงมันมาอยู่กับลม กรรมมันก็จะน้อยลงน้อยลงน้อยลงแต่ว่ากรรมดีก็จะเกิดขึ้นเพราะเราไม่สร้างกรรมเลวเราอยู่เฉยๆอยู่กับลมหายใจ กรรมเลวมันก็ไม่เกิดเนี่ย นี่แหละคือการหลบการหลุดจากกรรมนี่คืออริยมรรคมีองค์8ที่พระพุทธเจ้าสอน เพราะฉะนั้นกรรมเราเนี่ยเราเดินออกไปก็เป็นกรรมนะเหยียบมดเหยียบอะไรแต่ถ้ากรรมไหน คือพระพุทธเจ้าบอกกรรมคือเจตนา จากอะไรที่เป็นเจตนาถือว่าเป็นกรรมนะถ้าไม่เจตนาไม่เป็นนะ ถ้าคุณขับรถชนหมาคุณไม่ได้เจตนาไม่เป็นนะ ไม่ได้กรรมไม่ได้เกิดขึ้นกรรมนะแต่ถ้าคุณจิตคุณเป็นอยากชนมันตายจะฆ่ามันไอ้นี่กรรม กรรมเกิดจากเจตนาเรากล่าวว่ากรรมเกิดจากเจตนาเพราะฉะนั้นเวลาเราตบยุงโดยไม่รู้ตัวเนี่ยเราก็ไม่บาป แต่ถ้าเรามีสติเราจะไม่ตบ เพราะเรามีสติสติทำไงอยู่กับลมหายใจถ้าเราอยู่กับลมหายใจเมื่อไหร่เราจะมีสัมปชัญญะด้วย นอกจากสติแล้วเราจะมีสัมปชัญญะเราลึกรู้เลยว่าอันเนี้ยไม่ถูกอันเนี้ยถูก เพราะฉะนั้นอยู่กับลมหายใจให้มาก พูดให้น้อย นี่คือวิธีการ แก้กรรม